สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่แบบกระทันหันชุลหุกมากครับหลังจากที่ไปถ่ายคลิปรีวิวห้องครัวเสร็จแล้วเนี่ยว่าจะสูบสระนะครับเพราะว่าอยากจะจับปลาเนี่ยไปทำขนมจีนนะครับเป็นน้ำขนมจีนแต่เนื่องด้วยพอหันมาที่กระบะเพาะของผมนะครับเห็นผักหลายอย่างเนี่ยมันจะเดินเติบโตนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องลงกระถางลงดินถ้าเกิดเราช้าเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัวต้นกล้าของเราเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตได้วันนี้นะครับผมมีอุปกรณ์หลายอย่างเลยนะครับก็จะมีกระถางนะครับเป็นกระถางเล็กๆมีหลากหลายสีนะครับแล้วก็จะมีอันนี้กระถางเป็นกะลาใส่น้ำยางนะครับแต่มาเจาะรูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นกระถางน่ารักน่ารักทำมาจากกากมะพร้าวนะครับน่ารักมากนะครับสวยมันน่ารักนะครับแล้วอุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นเนี่ยฮะอุปกรณ์ในการตักดินแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับอยากจะนำเสนอมากๆก็คือถุงมือนะครับความเจ๋งของมันคือนี่ครับมันมีเล็บสามารถขุดดินได้นะครับหรือตักดินอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับแล้วก็มันค่อนข้างที่จะเหมาะกับมือใหญ่ๆแบบผมเลยวันนี้ผมมีดินที่ผมทำการผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นดินสำเร็จนะครับที่ผมสูตรของผมทำการผสมเองก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองสูตรนี้ด้วยนะครับที่ผมทำการผสมนะครับถ้าผักมันสวยงามอะไรขนาดไหนเดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งตอนที่ผักโตใครที่ต้องการดินปลูกนะครับที่ไม่ใช่มีแค่แกลบกากมะพร้าวอะไรนิดหน่อยนะครับแบบนั้นมันปลูกผักไม่ได้นะครับก็ผมจะทำการผสมดินแบบสามารถปลูกผักไม่ต้องใส่บำรุงอะไรเลยนะครับก็สามารถทำให้ผักโตจนถึงเก็บกินได้เลยเจอกันเร็วๆนี้นะครับเป็นสูตรที่ได้มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนมาดูประสิทธิภาพในการใช้ถุงมือขุดดินนะครับ นี่เห็นไหม มันเหมือนกรงเล็บอ่ะจิกเข้าไปในดินได้ง่ายมากนะครับเนี่ยขุดลงไปแบบเนี้ย ใช้ได้ดีมากฮะอันนี้ผมไม่มีขายนะครับผมซื้อมาใช้เองเออเออดินเข้าบูท โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการลงกระถางไปหลายกระถางแล้วนะครับ แต่ดินก็ยังมีเหลืออยู่บ้างแค่นี้ก่อนนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสามสิบกระถางนะครับ ซึ่งผักวันนี้ก็นี่ครับสองถาดนี้ก็คงไม่พอแน่นอน จะได้ไม่ต้องอารีบนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเย็นละโอเค ก็เอาเฉพาะแค่ต้นใหญ่ๆก่อน หลังจากที่ไปขโมยช้อนที่ห้องครัว ก็ ตอนแรกนะครับ ก็ทำการย้ายเลย ผมจะเอาเลือกเฉพาะต้นใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ แล้วทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่า ผมจะใช้เล็บนะครับ ที่ได้มาจากถุงมือเนี่ย จิกเข้าไป แล้วก็ เรียบร้อย ง่ายดายมากนะครับ มือเราไม่ต้องเปื้อนด้วย ที่จริงฝั่งเนี้ยก็ควรจะใส่ถุงมือแหละ พยายามปลูกให้ต้นมันตั้งขึ้นนะครับ ถ้ามันล้มเราก็หาดินมากลบตรงโคลนของมันนะครับ เพื่อตอนที่มันโตไปมันก็จะเป็นพุ่มสวยนะครับอ่าผมลืมบอกเลยว่าผักที่ผมกำลังปลูกวันนี้เนี่ย ผมปลูกเป็น green oak นะครับ ก็จะมี red oak ด้วยนะครับ red oak ก็เป็นชุดสองนะครับ เพราะว่าผมเพาะหลังกระจกดินลงไป ผักไม่เสียหายแน่นอนครับ ถ้าเกิดเราได้เพาะลงกระบะเพาะแบบนี้ เราก็ใช้เล็บของเรา อย่าไปใช้เล็บจริงนะ งั้นพังแน่ๆ กระถางนี้สองต้นแล้วกัน โอเค ตอนนี้ทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราต้องให้ความชื้นนะฮะ ใครที่พอที่จะหาในส่วนของตัวเครื่องฉีดก็ให้ใช้เครื่องฉีดนะฮะ ถ้าปลูกเยอะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครอาจจะหาไม่ค่อยได้นะครับ หาซื้อง่ายๆเลยไม่ต้องอ่าลงทุนเยอะนะครับ ราคาถูกด้วยก็ใช้แบบ ฉีดมือแบบนี้นะครับ ฉีดแบบนี้ นี่ฮะ ปรับหัวได้ด้วย เออ มีแบบฝอย แล้วก็มีแบบพุ่งก็แล้วแต่เราจะเลือกเอานะครับ นี่ แต่กว่าจะได้แต่ละกระถางนานไหมฮะ กว่าจะชุ่ม ก็ใช้ตัวช่วย ตัวนี้ฮะ อันนี้ต้องให้ชุ่มให้เปียกเลยนะฮะ ครั้งนี้ แต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะใช้บัวก็ได้นะครับ เพราะว่าต้นน่ะเขาก็ มันไม่ได้รับความบอบช้ำอะไรมากนะฮะ แต่ทางที่ดีก็ควรใช้แบบนี้ฮะ ง่ายๆ นะฮะต้นเขาจะล้มนะฮะ เดี๋ยวให้ดินมันอ่า มีความชื้นก่อนนะครับแล้วเราก็จะปั้นให้มันอุ้มต้นไม้อุ้มต้นเอาไว้ได้นะฮะ ได้มิง
ต้องช่วยกันลงนะนะพี่นะนะหนู
อ๋อยูยูโต้วะไอ้ยูโต้สงอร์
Itu semua tua.
ปอ อ๋อยูโต้วะงการาซีเต้
ไม่ใช่ไปที่ทางเลยค่ะเคยก็
เดิมท
เคยจัก
เดิมทมรอนะ
คนจะได้นี่
โอ้ยอยาก
สลัดบัตร
อ๋อ
เดิมลวก อะไรนะคะ
มุกนาไตรได้ไม่ต้องมาเด้อ
โอเค ป้าอยากได้
สวยไหม อืม
ลุงมันคืออะไรอ่ะ
มันคือผักค่ะ
ไอ้ที่ลุงฉีดแล้วมันออกมามัน
อ๋อมันคือน้ำค่ะ นะเครื่องฉีดน้ำ
อยากได้อ่ะ
อยากได้ไหนอยากได้ไหน อยากได้ผักบอก <laughs> มันน่ารักเหรอ
มันคือผักอะไรอ่ะ
มันคือผักสลัด
ผักสลัด
จ้ะหนูรู้จักไหม
รู้
เคยกินไหม เหรอเคยกินผักเป็นด้วยเหรอ
ลุงเอามาจากไหนอ่ะ
ลุงปลูกเองค่ะ
แต่ลุงเอาพวกแบบนี้มาจากไหนอ่ะเนี่ย
อืมซื้อค่ะ ซื้อเมล็ดมาเพาะ
รักษาได้กี่วันแล้วเนี่ย
อืมสองอาทิตย์แล้ว
เอาลุงแต่จีให้รถแต่จีให้รถอาทิตย์ละครั้งเหรอ
ไม่รดทุกวันค่ะ
ถ้าเป็นกระบองเพชรหนูนะจีให้รถอาทิตย์ละครั้ง
รอ ทำไมล่ะทำไมได้ให้รดอาทิตย์ละครั้ง
เดี๋ยวมันจะตาย
รอโอ้เก่งจังเลย กระบองเพชรเยอะไหมบ้านหนูอ่ะ
สามอัน
สามอัน
ทำไมตัวนี้ไม่มีผักเลย
อืมตัวนั้นมันยังไม่เกิดค่ะ โอเคตอนนี้ผมรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ดูแฉะๆหน่อยแหละ นะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะตั้งตัวฟื้นขึ้นมานะครับอันนี้มันล้มนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยคือผมย้ำนะครับย้ำที่เดิมก็คือพยายามให้ดินเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นให้มากที่สุดนะครับแต่พยายามอย่าให้แฉะนะครับเราต้องสังเกตและดูให้ให้ดีนะครับถ้าแฉะเนี่ยมันก็จะเกิดพวกเชื้อราอะไรต่างๆขึ้นมา แล้วก็กระบะอื่นๆนะครับ เดี๋ยวก็จะพร้อมลง ตัวกระถางนะครับหรือนี่ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ คือพอดี ว่าจะวางแผนให้มัน แห้งกว่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยฝนตกนะครับที่จริงมันฝนเนี่ยจะหยุดตกมาหลายวันแล้วครับ แต่เมื่อคืนเนี่ยฝนตกอีกนะครับ เลยทำให้พื้นที่นะครับมันแฉะลงไปเลยนะครับ ไม่มี แบบจะขุดดินนะมีแต่แฉะมีแต่โคลนนะฮะก็เลยแบบเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้มันแห้งก่อน แก้ปัญหาด้วยการลงกระถางพวกนี้ก่อนนะครับ ลงกระถางที่มันโตๆก่อนนะเดี๋ยวพวกเรดโอ๊กเนี่ยก็จะเริ่มโตตามแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ปลูก ตามไปอีกนะครับ แล้วก็พวกมะเขือเทศ ราชินีมะเขือเทศสีดาอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของมะเขืออะไรพวกนี้ต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายผักชีนะครับแล้วจะทำการเพาะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการปลูกผักลงกระถางครั้งนี้นะครับ ปลูกเยอะแล้วก็พยายามจะอยู่ใต้สแลนนะครับ อยู่ในกระถางอยู่ในเป็นพื้นที่ที่แบบให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมันก็ใครที่กำลังที่จะคิดเริ่มปลูกผักไว้กินเองนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับพรุ่งนี้หรือเย็นนี้ดูจากหลังจากดูคลิปผมเสร็จเนี่ยก็ลงมือทำได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งแต่คิดว่าเออทำแบบนี้ดีมีผักไว้กินเอง หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะคิดนะฮะก็คืออยากให้ลงมือทำนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดผักจะโตได้ก็คือเราต้องเริ่มลงมือทำในวันนี้นะครับ อย่าเพิ่งคิดว่าเออเอาไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวถ้าได้ผ่านร้านวัสดุร้านนู่นนี่นั่นนะครับ ค่อยซื้อนะครับ เราแบบปิดคลิปผมปุ๊บไปซื้อได้เลยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์หรือพูดคุยผ่านเพจ Facebook ของผมนะครับสวนผักปลอดสารพิษในนิวัฒน์หรือ Facebook ส่วนตัวของผมเลยนะครับ ขอเป็นเพื่อนไม่ได้ก็ขอก็ติดตามกันเอาไว้นะครับ ก็จะมีพวกการโพสต์ Facebook อะไรต่างๆของผมอีกมากมายนะครับ ความรู้นะครับวิถีบ้านๆของผมนะครับนี่ก็เจอกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย